การพัฒนาบุคลิกภาพทำไมจะต้องพัฒนาตั้งแต่ภายในจิตใจของเรานะคะ ก็คือพัฒนาตั้งแต่บุคลิกภาพภายในสู่ภายนอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนคนหนึ่งอะค่ะที่มีภาษากายที่มีบุคลิกภาพการแสดงออก การแต่งเนื้อแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ นั่นมันหมายถึงว่าการที่คุณเนี่ยมีความนึกคิดอย่างไรข้างในจิตใจอะค่ะ แล้วคุณก็แสดงออกมาเป็นภาษากาย แสดงออกมาจากการแต่งตัวนะคะ แสดงออกมาจากสีหน้าใบหน้าที่แบบว่าเออพอใจไม่พอใจนะคะ หรือน้ำเสียงหรือว่าถ้อยคำโทนเสียงที่พูดออกไปเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของภายในจิตใจทั้งนั้นเลยนะคะ บุคลิกภาพจึงต้องพัฒนาตั้งแต่ข้างในนะคะ ก็คือปรับกันตั้งแต่จิตใต้สำนึกเลย ปรับกันตั้งแต่บุคลิกภาพภายในเนี่ยแหละค่ะ ต้องปรับก่อนเลยนะคะ ภายในที่ดีส่งผลสู่ภายนอกที่ดีเช่นกันนะคะ บุคลิกภาพที่ดีวันนี้ไม่ได้พัฒนาแค่การแต่งตัว ไม่ได้พัฒนาแค่ว่าโอ้คุณจะต้องใส่แบรนด์เนมนะ คุณจะต้องใส่เสื้อผ้าราคาแพงๆนะ ถึงจะมองว่าเป็นคนดูดีมีภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ แต่ภาษากายรอยยิ้มออร่าต่างหากนะคะ ที่มันส่งผลที่จะทำให้คุณเนี่ยดูดีหรือว่าดูแย่นะคะ หลายๆ ครั้งค่ะเวลาที่นานๆไปอะค่ะผู้บริหารหลายๆคนอาจจะเจอว่าตัวเองเนี่ยทำไมรู้สึกฉันเป็นคนก้าวร้าวขึ้นก้าวร้าวขึ้น แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของบุคลิกภาพ ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวนะคะ เราก็เลยถูกตัดสินจากคนภายนอกนะคะ ที่เขามองเรานั่นแหละ ก็มองว่าโหยายคนนี้นี่แบบว่าเฉยชะมัดเลย ไม่น่าเชื่อถือเลย ดูบุคลิกภาพเป็นคนที่ไม่น่าคบเลย ดุจังเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมีปฏิกิริยาโต้ตอบทันทีเลย เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ชอบฉันเหรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูนะ ว่าฉันใหญ่ขนาดไหน จิตใต้สำนึกเรามันบอกกับตัวเราเองนี่แหละค่ะ เราก็เลยส่งภาษากายที่ดูอาจจะไม่ค่อยน่ารัก ไม่มีเสน่ห์ ไม่น่าคบนะคะ ดูไม่ซอฟต์เลยออกไป ดูแล้วแบบแหมรู้สึกดุจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละคนก็ไม่กล้าเข้าหาเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต้องมาพัฒนาค่ะ บุคลิกภาพเดี๋ยวนี้พัฒนากันตั้งแต่จิตใจข้างในเลยนะคะ ลองดูนะคะ แล้วพบกันในคลาสปรับลุคแต่งสวยรวยสุขกับครูส้มนลินพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ